ทฤษฎีการเรียนรู้นะครับมาเกี่ยวข้องกับ ศาสตร์ทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อสารอย่างไรนั้น เนื่องจากศาสตร์ทางด้าน เทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อสารการศึกษาเป็นเรื่องของการออกแบบ กิจกรรมการเรียนการสอน การออกแบบสื่อ และก็การออกแบบรูปแบบการสอน การพัฒนาการสอนรูปแบบต่างๆ นี้พื้นฐานที่จะต้องรู้ก็คือพวกทฤษฎีการเรียนรู้ที่เขาพัฒนามาแล้วนะครับ เพื่อมาใช้เป็นฐานในการออกแบบดังกล่าว อย่างเช่น ทฤษฎีของพาฟลอฟทฤษฎีของสกินเนอร์ หรือแนวคิดของบลูมต่างๆ เหล่านี้ล้วนเป็นแนวคิดสำคัญที่จะใช้ในการออกแบบเพื่อให้เกิดการออกแบบสื่อที่ได้ ความสมบูรณ์และเหมาะสมกับผู้เรียนมากที่สุด ดังที่ยกตัวอย่างไปแล้วเป็นต้น
M-Learning ในการเรียนการสอนในปัจจุบันมีหลากหลาย และมีการเข้าถึงได้ง่าย เรามีการจัดเรียนการสอนที่เข้าถึง อย่างที่คำว่า anywhere anytime และ any device
โซเชียลมีเดียเครือข่ายสังคมออนไลน์นะคะ เป็นการสื่อสารในกลุ่มใหญ่นะคะ ผ่านโดยที่ผู้ใช้โซเชียลมีเดียผ่านข้อความรูปภาพหรือวิดีโอ ในมุมมองของนักเทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อสารการศึกษา เป็นการประยุกต์ใช้โซเชียลมีเดียเพื่อทำให้เกิดประสิทธิภาพของการเรียนการสอน และการสร้างเครือข่ายสังคมแห่งการเรียนรู้ค่ะ
นี่เราพร้อมที่จะให้ทั้งความรู้แหล่งการเรียนรู้ที่ทันสมัย เพื่อผลิตนักวิจัย นักวิชาการ ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อสารการศึกษาอย่างมีคุณภาพ